งั้นงั้นงั้นอยากขายชามั้ยต้องทำยังไงบ้างทักกันเข้ามาเยอะมากวันนี้เราจะมาตอบคำถามทุกคนเลยนะคะ ของเราไม่ใช่แฟรนไชส์นะไม่ได้ขายสูตร เราส่งน้ำผลิตน้ำเป็นแบบสำเร็จรูป ทุกคนสามารถตัดจากถุงเทใส่แก้วได้เลย เราให้แก้วฝาหลอดครบชุดเลยค่ะ แค่นั้นเองง่ายๆ เรามีศูนย์กระจายมีตัวแทนคอยส่งน้ำให้ถ้าไม่สะดวกมารับเองที่โรงงานนะ นี่เดี๋ยวเราจะมาส่งออเดอร์กันต่อ วันนี้เป็นของศูนย์กระจายจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็จังหวัดนครสวรรค์ค่ะสองเจ้าเลย รอบนี้กี่ถุงคะพี่ป๋ออันนี้ศูนย์กระจายจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
น่าจะพันสี่ร้อยกว่าๆครับ
พันสี่ร้อยสี่สิบถุง
สี่ร้อย ครับผม
นี่แอบดูมาพร้อมแก้วฝาหลอดอยู่ตรงนี้ ให้ครบทุกอย่างเลย อันนี้เติมสต็อกค่ะรวมกับของนครสวรรค์ อยู่ตรงนี้ อันนี้ของพี่ทรายเท่าไหร่นะ
พันห้าสิบ
พันห้าสิบตอบก่อนที่จะถามพี่ <laughs> อันนี้ก็เติมสต็อก อันนี้ก็สาขานครสวรรค์ส่งรถไฟได้
รถรัวรถคอกส่งได้หมดเลย
ใช่ ไปถึงลพบุรีด้วยแล้วตอนนี้
โคกเจริญวิ่งส่งเองนะคะตอนนี้
อ๋อเขาวิ่งส่งเองเลย บางทีก็ไม่ต้องไม่ต้องวิ่งมารับเองนะใครไม่งอหรอก <laughs> อันนี้คือทั้งหมดนะ ของพี่ทรายแล้วก็ของพี่ป๋อทั้งหมดค่ะของเราจะเป็นถุงซีลแบบนี้ถุงละแก้ว อีกประมาณหนึ่งเดือน ที่ถุงจะมีโลโก้แล้ว เพราะว่าของเราผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว รับจากชามั้ยได้อะไรบ้างคะพี่ป๋อ
อ่าแก้วฝาหลอดแล้วก็น้ำครับ
แล้วก็น้ำด้วย เรามีไฟล์ป้ายให้ด้วยนะ
ใช่น้ำด้วย ครับผม
ออกแบบร้านได้เลย ตกแต่งร้านได้เลย
ครับ
ใช้ชื่อเราได้เลยค่ะเรามีตัวแทนศูนย์กระจายคอยให้คำปรึกษาตลอด
ครับ ครับ
โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะใครสนใจนะ ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะตอบช้าเพราะว่าหนูไม่มีแอดมิน หนูเป็นคนตอบเอง แล้วก็เนี่ยขายหน้าร้านเสร็จแล้วก็เข้ามาตอบแชทอีกที ตอบช้าได้ตอบชัวร์แน่นอนค่ะ ถ้ารีบก็คือกดลิงก์ add หาศูนย์กระจายได้เลย โทรสอบถามได้เลยครับอ่ะพี่ไซอยากขายชามั้ยต้องทำไงบ้าง
อ่า เตรียมเงินก่อนเลยค่ะอันดับแรก
เตรียมเงิน
ทุนเริ่มต้นที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ได้ห้าสิบถุงนะคะ
อ่า
มีแก้วมีฝา มีหลอดให้ครบเลย
ครบเซตเลยป้ายร้านก็คือเรามีไฟป้ายให้ด้วยอ่าของพี่สายนี่เริ่มต้นที่ห้าสิบถุงนะคะทุกคนอ่าฝากด้วยนะคะศูนย์กระจายชามั้ยจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็นครสวรรค์อยากขายชามั้ยต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ เย้
บ๊ายบาย